คุณว่าชีวิตของคุณเป็นของคุณไหม การที่คุณมีชีวิตแบบนี้คือคุณกำหนดเองหรือถูกกำหนดไว้แล้ว ศิลปะสุดขีดบอกเล่าเรื่องราวในอดีตที่ไม่รู้ว่าวันไหนเพราะเมื่อวานก็คืออดีต ชีวิตของคุณถูกขีดฆ่าด้วยความโชคชะตา หรือคุณกำหนดเอง วันนี้มาพามารู้จักกับ3พี่น้องแห่งโชคชะตา สัญลักษณ์และที่มาว่าด้วย3พี่น้องแห่งโชคชะตาในแอนิเมชันเฮอร์คิวลิส โคโท และคิลิส และอาโทพรอส 3พี่น้องจากแอนิเมชันเฮอร์คิวลิสที่มีจุดเด่นที่มีดวงตาเพียงข้างเดียว ซึ่งนอกจากจะต้องแบ่งกันใช้ ยังสามารถใช้มันเพื่อมองไปยังอนาคต ในเรื่องราวแอนิเมชันเฮดิส ราชาแห่งยมโลก ได้รับคำทำนายจาก3พี่น้องแห่งโชคชะตาว่าตัวเขาจะถูกเฮอร์คิวลิสพิชิตได้ เรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นหลังจากนี้ เมื่อเฮดิสพยายามหลีกเลี่ยงอนาคต แต่สิ่งที่ทำทั้งหมดนั้นกลับมาสู่ตอนจบ ที่ตัวเขาถูกเฮอร์คิวลิสเอาชนะได้อยู่ดี แม้เรื่องราวในแอนิเมชันของดิสนีย์จะไม่ตรงตามตำนานกรีกโบราณ แต่การปรากฏตัวของ3พี่น้องแห่งโชคชะตาก็นำเสนอสัญลักษณ์น่าสนใจผ่านการตีความกับโชคชะตาของมนุษย์ และการควบคุมเส้นทางชีวิตของเราเอง วันนี้ศิลปะสุดขีดจะนำท่านไปรู้จักกับ3พี่น้องแห่งโชคชะตา ซึ่งประกอบไปด้วยโคโท น้องสาวคนเล็ก มีหน้าที่ปั่นเส้นด้ายแห่งชีวิต ในเรื่องเฮอร์คิวลิสเธอคือสตรีตัวเล็กผิวสีเขียวผมทอง คำว่าโคโทแปลว่าผู้ปั่นด้าย และคิลิส พี่สาวคนกลางมีหน้าที่เป็นผู้วัดความยาวของเส้นด้าย ในแอนิเมชันของเธอคือคนตัวสูง มีผิวกายสีน้ำเงิน ชื่อของเธอมีความหมายว่าผู้จักสรร อโทพอส พี่สาวคนโต มีหน้าที่ตัดเส้นด้ายเมื่อมนุษย์ชะตาขาด ภาพลักษณ์ของเธอในแอนิเมชันถูกแทนด้วยสตรีร่างท้วม ผิวสีม่วง มีเบ้าสำหรับใส่ลูกตาเพียงข้างเดียว ชื่อของเธอมีความหมายว่าผู้ที่ไม่สามารถหันกลับหรือเปลี่ยนใจ อโคโทเริ่มทำงานตั้งแต่มนุษย์ยังอยู่ในครรภ์ เธอปั่นด้ายแห่งชีวิตขึ้นมา โดยหน้าที่ของโคโทคือการสร้างเส้นทางรวมไปถึงทางเลือกต่างๆ ที่จะพาเจ้าของชะตาไปสู่บทสรุปที่แตกต่างกัน ต่อมาและคิลิสจึงนำเส้นด้ายมาวัดความยาว แบ่งชีวิตของมนุษย์ออกเป็นช่วงวัย และวางเรื่องท้าทายที่ต้องตัดสินใจลงในจุดต่างๆ อโทพอสรับหน้าที่ต่อจากนี้ อ้างอิงจากการตัดสินใจของมนุษย์แต่ละคน เธอกำหนดวิธีตายของมนุษย์เมื่อเขาหรือเธอเดินมาถึงจุดสิ้นสุดของดวงชะตา เมื่อดิสนีย์หยิบเอาตำนาน3พี่น้องเทพีแห่งโชคชะตามานำเสนอใหม่ในรูปแบบแอนิเมชัน พวกเขาไม่ได้นำเสนอรูปลักษณ์ของพวกเธออย่างตรงไปตรงมา เพราะได้นำลักษณะเด่นจากการมีดวงตาเพียงข้างเดียวมาจาก3พี่น้องอีกคู่หนึ่งคือไกรอา ไกรอาตามตำนานเทพปกรณัมมีลักษณะเป็นแม่มด ผมสีเทา3ตน ทั้ง3ต้องแบ่งกันใช้ดวงตา1ดวง และฟัน1ซี่ ต่อมาเพอร์ซิอุสขโมยดวงตาของ3พี่น้องไปเพื่อบังคับให้ทั้ง3บอกวิธีที่จะปลิดชีพเมดูซ่า อย่างไรก็ดี ตาของ3พี่น้องไม่ได้มีพลังอำนาจพิเศษในการมองเห็นอนาคตอย่างที่ปรากฏในแอนิเมชัน เกี่ยวกับการออกแบบตัวละคร3พี่น้องแห่งโชคชะตา ทีมงานดิสนีย์มีความเห็นตรงกันว่า3พี่น้องจะมีลักษณะที่ไม่ใช่มนุษย์ เพื่อให้แตกต่างจากเฮอร์คิวลิส เมการา และบรรดาเทพเทพีแห่งเทือกเขาโอลิมปัส และถ้าสังเกตดีๆ จะพบว่าพี่น้องทั้ง3คนไม่มีเท้า อะโทพอส พี่สาวคนโตผู้ใช้กรรไกรตัดเส้นด้ายชีวิตของมนุษย์ มีลักษณะที่ลึกลับกว่าน้องสาวอีก2คน เพราะเธอมีเบ้าสำหรับใส่ลูกตาเพียงข้างเดียว หากชีวิตของบุคคลผู้หนึ่งเป็นเหมือนเส้นด้าย และด้วยชีวิตมากมายจึงถักทอรวมกันกลายเป็นภาพที่สวยงาม พี่น้องแห่งโชคชะตาทั้ง3อาจเปรียบเสมือนศิลปินผู้อยู่เบื้องหลังการสั่งสร้างโลกทั้งใบ แต่คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ มนุษย์เราถูกกำหนดชีวิตมาแล้ว หรือเราสามารถเลือกเส้นทางของตัวเองได้ด้วยความสัตย์จริง แชร์ให้เราฟังหน่อยสิ ว่าคุณคิดอย่างไร